เอาส่วนที่ปรับขึ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาเราก็แจ้งคุณผู้ชมไปแล้วก่อนหน้า ไม่แน่ใจว่าได้รับผลกระทบไหม
อืม
น้ำตาลทราย
ค่ะ
ถ้าเราใช้กันที่บ้านพูดกันตรงๆว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกระทบมากนัก
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการแล้วจำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายเป็นวัตถุดิบหลัก
อืม
อย่างที่เห็นในภาพนะครับ
ค่ะ
ทำขนมเนี่ย
โอ
โอ้
้
ขนมไทยด้วยเนี่ย
ชัดเลย
หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องใช
โอ้
หวานๆชุ่มคอเนี่ย
้ อ้อ
นี่ฮะ อาจจะเป็นผลกระทบได้ครับ น้ำตาลที่ปรับราคาขึ้นมากิโลกรัมละ1บาทครับทำให้ร้านค้าต่างๆแบกภาระต้นทุนที่สูงขึ้นโดยเฉพาะร้านขนมไทยเรไรครับซึ่งอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งร่วมจิตเขตเทศบาลนครขอนแก่นครับเจ้าของร้านเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าราคาน้ำตาลเนี่ยปรับขึ้นส่งผลกระทบเพราะว่าน้ำตาลเป็นส่วนผสมหลักเลยทำให้ขณะนี้ครับผู้ประกอบการหลายร้านต้องรับภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ทางร้านยังไม่ปรับขึ้นราคานะครับ
โอ
อ๋อ
้
และไม่มีการปรับลดปริมาณขนมลงด้วยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม
ดี
ดีอ่ะ
เพราะว่ายังรับภาระต้นทุนในตอนนี้ได้
โอ้
แต่อนาคตถ้าหากว่าราคาวัตถุดิบยังขึ้นไป
ค่ะ อืม
อาจจะต้องปรับราคาขึ้นบ้างหรืออาจจะปรับลดปริมาณลงบ้างให้เหมาะสมกับราคาขายแต่ว่ากันในอนาคตต่อไปตอนนี้
ค่ะ
อืม
ยังคงเดิม
ความหวานเนี่ยอาจจะต้องลดลงนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากน้ำตาลเนี่ยขึ้นราคาและอาจจะลดปริมาณของสินค้าด้วยสักนิดนึงแต่ถ้าเรายัง รับภาระตรงนี้ไหวราคาก็ยังคงเดิมปริมาณก็ยังคงเดิมอยู่ครับ
อืมปรับตัวอ้าวสุขภาพดีขึ้นนะหวาน
นี่ฮะ
ค่ะ
น้อยลง
ตอนนี้ยังไง
<laughs> ตอนนี้ยังราคาเดิมนะ
แต่ถ้าแพงกว่านี้ต้องปรับแน่ๆแหละแต่ตอนนี้ก็ช่วยเหลือผู้บริโภคไปด้วย
เออ
ครับ
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทางร้านแบกรับภาระไว้เองเจ้าของร้านยังฝากไปถึงบริษัทน้ำตาลและรัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องบอกช่วยพยุงราคาไว้อีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าแหมตอนนี้การค้าการขายกำลังจะดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
อืม
ส่วนขนมที่ขายก็มีอยู่กว่า10ชนิดครับทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนก็ยังคงตรึงราคาจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ชุดละ10 บาทเท่าเดิม
โอ้ราคาน่ารัก
ร้านขนมไทยเรไร ตลาดโต้รุ่งร่วมจิตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
อืม
เอาพาไปที่งานนี้ครับ
ค่ะ
อ่านดีๆ หนึ่งเดียวของโลก
ลาบโลก
ลาบโลกฮะ
งานลาบเหรอ
เอ้ย
เทศกาลลาบโลก
โอ้โห
สนใจไหมล่ะ นี่ฮะคือฮาไม่น้อยเลยคุณผู้ชมครับเพจ Facebook มหาสารคามแจ้งเอาไว้เชิญชวนเที่ยวงานเทศกาลลาบโลก ในวันที่ 22 ถึง 28 สิงหาคมนี้
โอ้ยน่าไป
ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม งานนี้ครับจะมีการแข่งขันลาบ 4 ภูมิภาคชิงเงินรางวัล
โห
อ้าว
เท่าไหร่
ที่ไหนเด็ดที่ไหนดีต้องไปงานนี้นะครับ
อ้าว
มีเมนูอะไรบ้าง
แหมเขาไม่ได้บอกว่าเงินรางวัลเท่าไหร่คุณกุ๊กแต่ว่าต้อ้งไปชิมแต่ทีนี้เนี่ย
โอ ย
แต่ละภูมิภาคจุดเด่นของรสชาติอาหารรสชาติ
เออเออเออใช่ใช่
อืม
ของลาบแตกต่างกันไปแล้วเมนูเด็ดๆเนี่ยคุณผู้ชมครับลองดูนะซอยจุ
ใช่ อืม
โอ
ลาบเลือด
้ย
ลาบเนื้อ ลาบคั่ว มาหมดครับ นี่มาหมดนะครับแล้วภายในงานเนี่ยยังมีการจัดแสดงนะมีศิลปะวัฒนธรรมมีการแสดงพื้นเมืองอีสานมีดนตรีลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งหมอลำและที่สำคัญไปช็อปกันได้เพราะว่าจะมีการแสดงสินค้าโอท็อปในงานนี้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
แม่พูดอย่างนี้อยากให้มันเปิดข้างๆอยากจะไปช็อปจริงๆอยากจะไปชิมด้วย
เช้านี้
ก็อยากชิมอ่ะ
เราเมนูลาบไหมล่ะเช้านี้
เออ